สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอารมณ์ RiderTH นะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับผมกับตามอารมณ์ไรเดอร์นะครับ นี่ ก็วันนี้เรา อยู่ที่ จันทบุรีนะครับผม นี่ หลังจากที่คลิปต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ เราจะพาไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับผม เออเรากำลังจะเตรียมตัวออกเดินทางไปเล่นน้ำทะเลนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู ริมทะเลว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า
แรง
เดี๋ยวเรา ไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับผมแดดเปรี้ยงๆเลยเดี๋ยวเราลงเล่นกันเลย
ฮะ
ไม่รู้ว่าตรงนี้ลงเล่นน้ำทะเลได้ป่ะนะแต่น่าจะได้แหละ มีใครเลี้ยวเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าขอโทษครับ จะไปลงเล่นน้ำทะเลตรงไหนครับ
คืออันเนี้ยมันเป็นที่จอดโรงแรมอะครับ
อ๋อที่จอดโรงแรม
อ๋อของโรงแรม
มันต้องนั่งตามร้านอาหารเขา
อ๋อ
เอออ้วนก็มั่วนะจริง มันลงไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันจะลึกนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะหาดเจ้าหลาว เดี๋ยวเรา
อ้วนจะพาไปแม่ของโรงแรมไม่ได้
ไปหา ไปหาที่เล่นน้ำนะครับ เดี๋ยว ดูมา โอ้ ตรงนี้เล่นได้ไหม เนี่ยเขาก็ลงเล่นน้ำกัน
มันต้องสอนสอนแล้ว ลองลองลองดิ ทางลงแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวเราเราไปถามคนแถวนี้ดูแล้วกัน เดี๋ยว
อ๋อแนะนำให้เลี้ยวเข้ารีสอร์ทหรือร้านอาหารแล้วขอเขาเดินลงหาดได้เลย เนี่ยก็ต้องตรงเนี้ยเนี่ยที่มันลงได้อะ ก็มั่งด้วย ถามพี่เขา
อ่า ขอโทษครับพี่ครับขอโทษครับอ่าตรง ตรงนี้มีแบบว่าชายหาดที่ลงเล่นน้ำได้ไหมอ่ะ
อ่าส่วนมากเขาก็จะไปหาดสวยกัน
หาด
หาดสวย
หาดสวย
หาดสวยหาดน้ำใส
ตรงไหนครับ
ตรงไหนคะ
อ่าขับไป ตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอเซเว่น
ครับ
เห็นเซเว่นเห็นเห็นเซเว่นแล้วเราขับไปเรื่อยๆ แล้วมองซ้ายมือมันจะเขียนว่าหาดสวยหาดน้ำใสเราตีซอยเข้าไปเข้าไปได้เลย
อ๋อถึงถึงวงเวียนปลาพยูนนะครับ
ไม่ถึงค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
เซเว่นอยู่ซ้ายมือ
ขอบคุณครับผม
ซอยก็อยู่ซ้ายมือเหมือนกัน
ขอบคุณครับ ไปเราได้แหล่งเล่นน้ำแล้วนะครับผมเป็นหาด
กลับไปกินข้าวร้านพี่เขาดีปะเนี่ย
หาด หาดน้ำสวยนะใช่ไหม
หาดสวย
หาดสวย
หาดสวยหาดน้ำใส
เขาบอกว่าหาดสวยน้ำใสใจจริง
มั่ว
เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับ
อ๋อหาดอยู่ไอ้นี่ นี่ไงเดี๋ยว
เพราะว่า ไหนๆก็จะมาเล่นน้ำแล้วนะ
เออน้ำมัน แต่น้ำมันขุ่นว่ะ
โอ้ย บรรยากาศยามเช้า
ใกล้ร้านใกล้ร้านนี้ สี่นาที
เขาบอกว่า ถึงเซเว่นแล้วเลี้ยวเข้าซอยไปเลย
มันเป็นที่ของรีสอร์ทว่าเขาจะให้ลงปะเนี่ย เอาจริงเหมือนแบบ รีสอร์ทไปทำที่หาดแล้วคนคนที่ไม่ได้พักรีสอร์ท เขาเข้าไม่ได้มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะเว้ยบางทีอ่ะใช่ปะ
ถึงเซเว่นถึงเซเว่น
ขับไปอีกยังไม่ถึงตั้งสี่นาที ก่อนเหมือนก่อนไปถึงแถวที่ตลาดที่เราไปเมื่อคืน
ตอนนี้ยังหาหาดลงไม่ได้นะ เหมือนกับว่ามันเป็นของรีสอร์ทหมดเลยอ่ะมัน เราต้องไปพักที่ที่รีสอร์ทเขาอ่ะใช่ไหมถึงจะลงเล่นน้ำได้
จริงมันเขาก็ให้เล่นแหละแต่แบบมันรู้สึกแบบ
จริงอ่า จริงๆอ่ะมันก็เล่นได้แหละเออเราก็ ผ่านรีสอร์ทเขาเข้าไปเล่นน้ำอย่างเงี้ยแต่ว่าดู เมื่อกี้ผมเข้าไปถามแล้ว อ่าทางรีสอร์ทบอกว่าเล่นได้นะ มันเป็นหาดส่วนตัวมัน มันยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเรา กำลังจะกลับไปที่ร้านเดิมนะที่เราไปถามทางเขาเมื่อกี้เนี้ย ก็เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารกินแล้วก็เราเนี่ยจะลงเล่นน้ำกัน ก็เป็นอาหารข้าวมื้อเช้าของเรานะครับผม ก็คิดว่า น่าจะไปจบที่ร้านร้านนั้นแหละที่เราไปถามเขานะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เรากินข้าวกันอยู่นะ นี่ กับข้าวมาแล้ว ไป ต้มยำเพื่อนๆขอบคุณครับ
อร่อย
ก็เดี๋ยวเรา กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปลงเล่นน้ำทะเลกันนะนี่ น้ำทะเล น้ำทะเล อ่าเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะพาไปลงเล่นน้ำทะเลกัน หืม
อืมใช้ได้ใช้ได้อยู่
ข้าวผัดอร่อย อร่อยเลย เดี๋ยวลองชิมต้มยำ
เขาไม่เขาไม่ใส่นมเหรอวะ
เขาใส่เผือก
อร่อย
หืม อร่อยต้มยำอร่อยมาก ฮะ
ดีนะ
อร่อยเว้ย ใช้ได้นะ สรุป เราไปหาหาเล่นน้ำไม่ได้นะตอนแรกอ่ะ มันต้องไปแบบว่า ผ่านโรงแรมเขาอะ หรือก็ไม่ก็นั่งกินอาหารแบบเนี้ย แล้วก็ขอเขาลงเล่นน้ำ บรรยากาศ เป็นไงมั่ง อร่อยไหม
อืมอร่อย ต้มยำอร่อย
เดี๋ยวลองซดหน่อย
แต่ว่าเขาเหมือนแบบ
ซดหน่อยซดหน่อย
ไม่เหมือนเขาไม่ได้ใส่นมอะจริงๆน้ำข้นมันต้องใส่นมฮะ
อืมอูมามินะ โอเคเรากินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปเล่นน้ำ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วนะ เราพาไปลงเล่นน้ำกันนะครับ
เอาถอดรองเท้าเลย
ไป
กลัวเหยียบเสี้ยนว่ะ
ตรงบันไดอะ
เฮ้ยอย่าใส่รองเท้าลงไป
โอ้โห เฮ้ยบันไดเขาแข็งแรงอยู่ ลงมาดิ
มันจะหักปะกลัวเสี้ยนค่ะรองเท้าอ่ะ
ค่อยๆจับลงมา
เฮ้ยเธอรอก่อนดิ
สวัสดีเพื่อนเดินไปกูเนี่ย
หาดไม่ไม่ค่อยสะอาด
อืม
เออรอด้วยดี
นี่นะ ผม
ทีหลังว่า
จะมา
อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เล่นน้ำนะครับ <laughs> โดยระวังหินบาดเอ้ยหอยบาด
ไปขึ้นทางนู้นไม่เอาอ่ะเราค่อยเดินมาทางไหนเนาะ
เมื่อกี้มันขึ้นรัวกลัวไม้มันหักมากเลยบอกว่า
เออ โอ้โห
น้ำไม่เย็นว่ะ น้ำมันร้อน
นี่นะผมอยากจะบอกเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นน่าจะเป็นฝีมือ มนุษย์นี่แหละ
แม่งโคตรสกปรกอ่ะ
ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ
ขยะ
นักท่องเที่ยวนะ ดูเด
ไม่หรือมันพัดมาจากชายฝั่งวะ
ดูเด
นู่นอ่ะ
ชายหาดโอ้โห
แต่มันก็ไม่น่าจะใช่ปะ มันขยะ
พวกขยะพวกนี้นะ กินกันหน่อยว่าแล้วก็ทิ้ง
หรือมันพัดมาจาก
ดูดิ สกปรกมากเลย
เออ
มาเที่ยวอ่ะเออมันก็ไม่ควร
ไม่แต่ว่าแล้วเขาก็เราเขาก็
ไม่ควรทำแบบนี้
มันเค็มเมื่อวานนี้
นะ
โอ้โหไม่เหลือเต็มดิ
ไป
ไอ้นี่เขาก็ใส่รองเท้า
เราก็ไม่ได้แบบว่าอุ้ย
เฮ้ยรอก่อนดี
ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่อะไรมากหรอกนะแต่ขยะเออกินแล้วมันก็ทิ้งกันให้ดีๆหน่อยโห ทิ้ง
เฮ้ยว่าเราด้วย
ขยะเกลื่อนกลาดไปหมดเลย <coughs> มาเที่ยวมามาเที่ยวจังหวัดเขาอะ เขาฝากหน่อยนะ น้ำเฮ้ยแต่น้ำอะ
เฮ้ยน้ำไม่ค่อยผุดเท่าไหร่
แต่น้ำน้ำเขาใสอยู่นะ น้ำใสอยู่ใช้ได้แต่ว่า
เฮ้ยถ่ายรูปได้ป่ะถ่ายรูปกัน
ตีเรื่องอย่างเดียวอะอุ้ยขยะ
เอาไม่ได้
เฮ้ย น้ำยังใสเลยอะ น้ำโอเคอยู่
ถ่ายรูปเดียวไม่ถ่าย
เออน้ำโอเคเพื่อน
นะ
น้ำโอเคเลยอะ
น้ำมันใสอยู่นะ
แต่ว่า บริเวณชายเล็กๆมันขยะก็
อืม คลื่นแต่ว่าก็ กำลังดีอ่ะไม่ค่อยแรงมากเอ้ยไงปลาขาว
ก็มันถ่ายรูปได้ใช่ปะ
ถ่ายได้เนี่ยป่ะเนี่ย
งั้นหนูถอด ไม่เอาเดี๋ยวถ่ายอย่างเดียว
โอ้ย
อืม
ปวดเยี่ยวเลย
ฮะ
พี่ก้าวอย่าเดินหนีไกลดิหนูกลัวเป็นตะคริว
มันลึกมิดหัวเลยมั้งเนี่ย เนี่ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาลงเปียกตัวเลยปะ
ผมว่าแค่ครึ่งหนึ่ง
เออหนูอยากจะเปียกแป้งให้หมดเลย
เพื่อเปลี่ยนตัวเหรอจ๊ะ
เออกูต้องเปียกตัวเลย
แต่ว่ายเหรอ แปลกว่ายเหรอ
เฮ้ย
ไม่ผมไม่ได้เอาฝาฝาปิดกล้องมาไงแต่น้ำมันเข้ากล้อง
ก็อย่าเดินไปลึกเลยพอแล้ว
ได้อยู่ก็ถืออยู่อย่างนี้ได้ถืออย่างนี้ได้
ตัวเองสูงอ่ะเขาติดอ่ะ ก็เลยอุ๊ย แต่ว่าน้ำใสอยู่นิดนึง
เค็มป่ะอยากผมอยากรู้ว่าน้ำมันเค็มไหม
มันเค็ม เอาอะไรมาไม่
เฮ้ยไม่เค็ม น้ำไม่เค็ม
ใครบอกไม่เค็มเค็มตักเยอะๆดิ
อืม
อี
โทษโทษโทษโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเค็มอยู่เค็มอยู่
เค็ม
แต่ทีแรกไม่เค็มนะแต่ทีแรกแบบว่า ชิวๆอ่ะว่าเดิมอีกดิ
เดี๋ยวเยี่ยวแม่งเลย
เออไม่ไม่ไม่ลึกเลยนะ ช่วงอ่ะเพื่อน
นี่ ประมาณ
ก้าวถ่ายรูปเธอ
นี่แค่ประมาณนะนี่นะแบบว่า
ก้าวถ่ายรูปหน่อยเร็วๆ
เนี่ย หัวเข่าผมเองนะเนี่ยหัวเข่า
อี ถ่ายรูป ถ่ายให้เห็นตรงเนี้ย บอกว่าถ่ายรูปตรงนี้
เป็นไงเป็นไงมั่ง
เป็นไงอะไรอะ
<laughs>
เย็นดีพี่เบียร์ไปไหนแล้วน่ะ ตัวเองสูงอะอย่าเดินไปไกลดิ
เฮ้ จะไปหาเรือแล้วนู่นหาเรือ
อ๋อตรงนี้เหมือนน้ำมันลดลงด้วยพี่ พี่ดูคลื่นดิ
เออ มา มาถึงทะเลนะเขาต้องลงทะเลหน่อย ชำระล้างสิ่งสกปรก
เบียร์ขึ้นมาแล้ว
ชำระล้างสิ่งสกปรกหน่อย
บีเร็ว ขึ้นมาแล้ว
นี่ ลุกขึ้นเลย วู้ฮู้ ว่าเดินมาอีกดิ
ว่าว่ามันลึก
ไม่เหลือ เพื่อนผมเป็นนักท่องเที่ยวไปแล้วถอดเสื้อถอดแสงแล้วเป็นนักท่องเที่ยว
ลองเลย
นักท่องเที่ยวฝรั่ง แต่น้ำ ผมว่าน้ำสะอาดอยู่นะ
เออชอบเดินใส่อยู่นะ
น้ำใสเลย
อีอะไรอ่ะ
เห็นแบบว่า นี่เห็นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นนะเห็นตีนหมดเลยนะ
มะพร้าว ไม่แล้วทำไมไม่ถอดรองเท้าอ่ะ
ไม่ถอด
แหยงเหรอ
ฮะ
เป็นอะไรไม่ถอดรองเท้าอ่ะ
ใส่ไปเลย
ไม่ไม่
ใครให้ถอดรองเท้า
แล้วน้ำคนอื่นเขามาเล่นน่ะขี้ตีนขี้ตีนอ่ะโอ้ยลึกแล้วว่ะ
ไม่
ไม่ลึกนั่งอยู่
นั่งอันนั้นพี่เบียร์เขานั่ง
อ๋อ
ไปมาอยู่ตรงเนี้ย
พอแล้วพอแล้วมันไกลแล้วค่ะ
มาท่องเที่ยว มาท่องเที่ยว เออ
ขึ้นมา
อ่า
มีดูขึ้นดิ
โอ้ โอ้
ก็เสียละ ก็เสียละ
อ่า สดชื่นนะ ก็เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันสักพักนะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าเช็คอิน เฮ้ยเช็คเอาท์ออก มางี้ดิ โอ้ยมางี้ดิ ก็เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันสักพักนึงนะ นี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ อันนี้มันสิบโมงครึ่ง สิบโมงครึ่งเรา
สิบโมงครึ่งแล้วเหรอ
เรากลับถึงที่พักก็ประมาณ สิบ สิบโมงสี่สิบห้านะเพื่อนนะ
เขาออกกี่โมงเพื่อน
สิบเอ็ดโมงอ่ะ
ไป
ขอเขาไม่ขอเขาได้ปะ
เดี๋ยว ได้อยู่นี่ยังไม่ครึ่งเลยอันนี้มันประมาณสิบโมงยี่สิบ เดี๋ยวสักสิบโมงครึ่งก็ได้
ขอเขาออกช้าหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมาลืมเฟรมมาดิลืมเฟรมหน่อย
ไม่ใช่ถ่ายถ่ายเป็นภาพช็อตดิถ่ายเป็นในวิดีโอเหรอ
เออ
แคปจะไม่ชัดนะ
โถเชื่อดิ เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวประมาณสิบโมงครึ่งนะเราเล่นน้ำกันเสร็จปุ๊บ ก็เดี๋ยวกลับไปที่ที่พักเรา ไปเช็คเอาท์
ยืนยืนยืนลองยืนแล้วหนูลองขี่ดูนะมันมันจะไม่หนัก
ออก
หนึ่งได้ใช่ไหม
อ่ะ
ย่อดิย่อก่อน หนึ่งเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม
เอาดิ อุ้ย
ไม่ถ้าอยู่ในน้ำมันจะไม่หนักอะเอายัง
เอ้ยอย่าเดี๋ยวบกเดี๋ยวเปียก
เอายัง อ่ะหนูจับอย่างนี้ เร็วๆหนึ่งสองเอายังจับขาหนูดิโถเอ้ยไม่ได้อีกละ มึงจะถือกล้องมาจริงๆเลยมันเล่นน้ำเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เรา ไปเช็คเอาท์ออกปุ๊บเราก็จะเดินทางไปที่ จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ไปแวะถ่ายรูปกันนะเป็นจุดแลนด์มาร์ค ของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่เหล่า biker ต้องมานะต้องมาถ่ายรูปกันนะ พอ เราไปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราก็จะไปไหนต่อนะ น้ำตกผิวเหรอ ไปไหม
ไปดิ
ก็เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกผิวกันต่อนะ ไปอุทยานใช่ไหมเป็นอุทยานใช่ไหม
หน้าสบู่
อืมเป็น
<laughs> เอาสบู่
แต่มันเค็มนะ
สบู่ยาสระผมไหม
มันจะเหนียว
ผมไม่โดนน้ำทะเลมานานมากอ่ะเออทั้งที่แบบแม่งแบบผมไปบ่อยมากเลยแต่ไม่เคยโดน
ล้างแผลล้างอะไรนะ
น้ำปากด้วย
ล้าง ให้มันกัดให้น้ำทะเลมันกัดเลยนะ เดี๋ยว เออไงอะ
ถ่ายรูป บอกว่ามาถ่ายรูปหน่อย
ปุ๊บ
เดี๋ยวเล่นน้ำก่อน
เราเล่นน้ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะที่จุดเนินนางพญานะไปเช็คเอาท์ออกด้วย อาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวเดินทาง ก็มีจุดหมายต่อไปของเราก็จะมีสองที่
เธอแพนกล้องไปทางนู้นดิสวย
เป็นจุด จุดชมวิวนางพญา
เนี่ย แต่ว่าถนนของถนน
แล้วก็น้ำตกผิว
ถนนที่จันทร์อ่ะมันเห็นวิวทะเลสวยนะเว้ย
โอเคครับผม
เออเร็ว
เดี๋ยวเรา ดูเรือ ดูเรือ นู่นเกาะ อันนี้เป็นภูเขานะ นะ
แสดงว่าตรงเรือนี่เขามีแบบ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คนไม่ค่อยเล่นนะคนน้อยมากเลยนะเหมือนกับว่า
โอ้
มันมีตรงนู้นน่ะ ชายหาดแต่มันเป็นของโรงแรมไงมันลงไม่ได้ เราต้องไปขอเขาถึงจะลงได้
ออกไป
มองสะพานปลาอยู่ว่าไม่หาสะพานปลาไม่เรือ
ตรงนู้นก็เป็นสะพานปลา เป็นท่าน้ำท่าท่าเรือ
ไหน
ไว้สำหรับขึ้นชาวประมงเขามาขึ้นของขึ้นเรือขึ้นของกัน โอเคครับผมเดี๋ยว เราเล่นน้ำสักพักหนึ่งแล้วเรากลับไปที่พักแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราพาไปชมจุดต่อไปของเรานะครับว่าเราจะไปไหนนะ
เพื่อน
เธอมานี่เร็ว
One hour later.
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึง จุดชมวิวเนินนางพญาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะแต่เดี๋ยวเราจะไปขอ ความช่วยเหลือเขานะครับให้เขารบกวนเขาช่วยถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวได้ อ่าสวัสดีครับพี่ครับขอโทษนะครับ ผมจะรบกวน <laughs> รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ขอโทษสวัสดีครับผมจะรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับครับ ขอบคุณครับ
ผมอาจจะถ่ายไม่สวยนะพี่ต้องเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ในรูป
ถ้า เดี๋ยว ผมอยากผมอยากได้ภาพแบบว่าเป็นตรงๆอะครับพี่
ตรงอ่ะตรงอ๋อตรงตรงนี้
นะ ใช่ใช่ครับไหนไงประมาณเนี้ยพี่
พี่เขาบอกว่าอยากได้ตรงๆประมาณนี้
เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย
แนวนอนใช่ไหมพี่
ใช่แนวนอนนะครับ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ <laughs> ถ่ายได้แล้วดู ครับ
โอ้เออแต่ย้อนแสงแน่
ออกมาเดี๋ยวกูตบเลยเหี้ย
คือตอนละขอ ไม่ต้องทำมือเหมือนล่อง
ครับ เอาโทรศัพท์โทรศัพท์ฟ้าน ขอขออีกเครื่องนะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ โอเคนะครับผมเราก็ได้รูปสวยๆไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูรูปกันไป รูปหน้าปกของเรานะครับผมอันนี้คือเราจะถ่ายรูปหน้าปกของเรานะครับก็ขอบคุณกลุ่มพี่ๆกลุ่มนี้นะครับที่ช่วยถ่ายรูปให้นะครับก็เดี๋ยว เราจะไปที่จุด น้ำตกผิวนะครับผมเป็นจุดที่สองของเรานะครับ ก็อันนี้เป็นจุดแรกของเรานะครับที่ เรามาถ่ายรูปกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู เส้นถนนนะครับว่าถนน จุดเนชมวิวเนินนางพญานี่ เป็นยังไงนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับติด ติดอันดับเลยนะ โอเคครับผม
รูปไปที่เรา
ไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผมข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิวเนี่ยแหละเห็นไหมข้างบนนั่นน่ะ เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็จะถ่ายลงมาข้างล่างนี่เห็นแบบว่าเห็นวิวหมดเลยนะ เห็นถนนแบบว่าที่มันแบบว่าโค้งอย่างเงี้ย เนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ตรงนี้เห็นไหมเป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดชมวิวเนินนางพญานะพอเราอยู่ขึ้นเราอยู่ข้างบนใช่ไหม เราจะถ่ายมาข้างล่างเนี่ยปุ๊บก็จะเห็นว่าถนนแบบว่าคดเคี้ยวคดเคี้ยวนะครับผม นี่ก็จะเป็นพันประมาณนี้นะครับผมเป็นจุดชมวิว ที่แบบว่า ติด ติดอันดับนะครับ ติดอันดับแบบว่าถนนที่สวยที่สุดที่สวยนะครับ แต่ว่าถ้ารถนักท่องเที่ยวมาจอดกันเยอะ อาจจะไม่ค่อยเห็นวิวนะ เขาก็มาถ่ายรูปแบบว่าถนนที่สวยนะครับ ผมเคยมาถ่ายตอนกลางคืนนะ สวยอยู่นะครับผมเขาก็จะเปิดไฟว่าเป็นไฟนีออนสีส้มๆนะ สวยเลย รถโล่งๆด้วยแหละ ถ่ายตอนเย็นๆกลางคืนช่วงช่วงแบบว่าพระอาทิตย์ตกอ่ะ อืมก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค นะ นะครับก็จะมี ช่างกล้องนะครับคอยบันทึกภาพเก็บให้เรานะก็เนี่ยติดต่อ ถ้าแบบว่าต้องการแบบว่าเอารูปสวยๆนะครับก็ติดต่อเพจนั้นไปได้นะครับ ก็เมื่อกี้รบกวนพวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับกลุ่ม อ่าผมไม่ทราบชื่อกลุ่มว่ากลุ่มอะไรนะแต่เห็นขับลีดกันมาเยอะเลยนะ ก็ไปรบกวนเขาให้เขาช่วยถ่ายรูปให้นะครับ ก็เนี่ยแหละคือแบบว่าเสน่ห์ของ ชาวสองล้อนะครับผม โอเคครับผมว่าจุดชมวิวเนินนางพญานะครับก็จะมีประมาณนี้นะ อาจจะมีอีกแหละแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะครับผม เออชื่อโอเคครับผม ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงจุด พักรถแล้วนะครับ อยู่ที่ปั๊มปตท ที่หนึ่งนะ เออเนี่ยปั๊มปตทนะครับ เออผมอยากจะมีเรื่องมาบอกนะ จะจะขอโทษทุกคนด้วยนะครับว่า เราไม่ได้ไปที่ น้ำตกเนินน้ำตก น้ำตกพิ้วนะครับ เพราะว่าด้วยเวลา ไม่เพียงไม่พอนะครับเออเราก็เลยไม่ได้ไปนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกรุงเทพไปเลยนะครับ เนื่องด้วยเวลามันจำกัดนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดู สมาชิกของเราหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ มาแวะกินกาแฟ ที่อเมซอนนะครับ ก็ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกันนะ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เราไม่ได้ไป พวกเราไม่ได้ไปน้ำตก กันนะเลยไม่ได้ภาพ สวยๆเลยนะเนื่องด้วยเวลามันจำกัดจริงๆนะ ก็เลยไม่ได้ไปนะ นี่ สมาชิกแต่ละคน <laughs> สมาชิกแต่ละคนนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นโอกาสหน้านะ เดี๋ยวเราจะพามา พามาใหม่นะครับ เดี๋ยว ถามสมาชิกหน่อยเอาเป็นยังไง <laughs> เป็นไงบ้างเพื่อนการเดินทางครั้งนี้
สนุก
เนี่ยเป็นไงบ้างครับ ง่วง เนี่ย <coughs> ไม่ได้นะ เดี๋ยวคลิปหน้านี่ไม่ได้นะต้องมีเสื้อนะ
ได้เพื่อน
เออ คลิปหน้าต้องมีเสื้อนะ
แก๊งก็แก๊ง
เออ แม่นี่ต้องมีเสื้ออย่างนี้นะ นี่ <laughs> คลิปหน้าต้องมีแล้ว โอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ถือว่า สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับก็จากที่นี่นะกลับกรุงเทพก็ประมาณ สองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่า ตอนนี้อยู่ระยองประมาณสามสองชั่วโมงครึ่ง ประมาณนั้นนะครับ มาประมาณตีประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งแหละ ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชื่นชอบ กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย